วันนี้เวลา 7:46 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้อง เพื่อวางยาสลบสุนัขเพศผู้พันธุ์อเมริกันพิทบูลอายุ 9 เดือน เข้ารับการผ่าตัดรักษาเอ็นเข่าไขว้หน้าขาหลังทั้งสองข้างขาด ในการนี้ทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือด ทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด พร้อมกันนี้ทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขอย่างใกล้ชิด เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ภาวะเอ็นเข่าไขว้หน้าขาหลังขาด ส่วนใหญ่มีสาเหตุจากสัตว์เลี้ยงที่มีอายุมากขึ้นได้รับอุบัติเหตุ หรือมีการออกกำลังกายมากกว่าปกติ การตรวจวินิจฉัยต้องอาศัยการคลำเพื่อยืนยันการฉีกขาดร่วมกับการเอ็กซเรย์ หากพบว่ามีการฉีกขาด การแก้ไขคือการผ่าตัด ซึ่งจะมีโอกาสทำให้กลับมาใช้ขาได้ปกติ ขอเชิญร่วมบริจาคสมทบทุนเพื่อจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์ในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ พร้อมรับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์คุณไหมทองสุนัขทรงเลี้ยงเป็นที่ระลึก ได้ที่บัญชีมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 468-1-16003-1 หรือที่ร้านโครงการดร.น้ำใจโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน รายละเอียดเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า หรือโทรศัพท์หมายเลข 02 553 8555